นี่ค่ะโอ้โหดู เสร็จใหม่ๆจ้านี่ โอ้โห ดีงามมาก ปาท่องโก๋ค่ะของร้านปังยิ้มนะจ๊ะ นี่ จะบอกเลยว่า มีความรักและชื่นชอบมากเนื่องจากว่า เป็นปาท่องโก๋ที่กรอบนอกนุ่มในแล้วเนื้อเนี่ยแน่นมาก เดี๋ยวให้ดูความนุ่มของแป้งสดจ้ะ โอ้ย นี่โอ้ยดูความนุ่ม อือหือ นี่ยังคงความหนาอยู่นะจ๊ะนี่ อืม นุ่มมากเลยอ่ะ นี่ ปึ๊บโอ้ย หั่นดูก็รู้เลยว่ามันนุ่มมาก นี่จ้ะประกบนะคะเคียงคู่กันค่ะ เอาล่ะ แล้วเราก็ลงทอดเลย นี่ อายา โอ้ยขึ้นดีจังเลยอ่ะ หลายๆคนบอกว่าติดใจปาท่องโก๋ร้านปังยิ้มนะคะ โดยอาจารย์มาริกาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือ ความ กรอบนอกแล้วก็เนื้อแน่นข้างใน ที่สำคัญไม่มีกลิ่นฉุนๆคืออะไรนะพ่อกลิ่นฉุนๆแอมโมเนีย
แอมโมเนีย
ไม่มีโอ้โหแล้วดูความพอโอ้โห นี่แล้วอยากให้เห็นอันนี้ไม่ใช้แล้วนะ อันนี้คือไม่ใช้แล้วนะคะให้เห็นความนุ่มของแป้ง อือหือ คุณผู้ชม ดูความนุ่มเหนียวนุ่ม เยี่ยมจริงๆฝากทิ้งหน่อยพ่อ นี่นะคะแล้วก็ขึ้นฟูเลยนะคะ อือหือ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสองชุดปาท่องโก๋สองชุดนะคะ เพียงแค่
จากปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท
โอเค นี่ อืม อือหือ ฟูๆและที่สำคัญคือเราเปลี่ยนน้ำมันตลอดนะคะ
อืม
จะเห็นได้จากว่านี่ อันนี้น้ำมันเก่าเราไม่ใช้แล้วนะคะเราก็จะใส่สี นี่นี่เพราะว่าจะเห็นว่าถ้าน้ำมันใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเหลืองทองเนาะอ่า สวยมาก โอ้ยแล้วเติร์ด ดีงามมากเอาล่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าเนาะ
อืม อ่ะอันนี้
สังขยาของที่ร้านก็เป็นสังขยาที่ เลิศมากเช่นเดียวกันนะคะ อยากให้เห็นนี่ตรงนี้นี่
สังขยาสด กะทิสด
สังขยากะทิสดจ้ะ
อืม
อันนี้ อ่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้างนอกกัน
อ่ะ
มา นี่ค่ะ ป๊าป้ายืนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวย้อนแสง นี่นะ อยากให้เห็นความเหนียวนี่ โอ้ย นี่ ความกรอบความกรอบ โอ้โหย โอ้โหเป็นไง ชอบตรงที่ว่าเนี่ยค่ะ ข้างในยังเนื้อแน่นอยู่เลย แล้วก็เนื้อสังขยาเนี่ย นี่ค่ะ คือเคลือบได้พอดี ไม่ใสไปไม่ข้นไป กำลังพอดี
ทำจากกะทิด้วยไม่ใช่นม
อืม อืม หอมใบเตยหอมกะทิ
อืม แล้วก็ อันเนี้ยเห็นเขียวๆเนี่ยไม่ใส่สีผสมอาหารเพิ่มเลยนะ
เหรอเฮ้ยมันมันเขียวจัดอ่ะ
อ่าเป็นการเอาใบเตยมาปั่นแล้วคั้นน้ำออกมา
อืม
ให้ได้สี
อือหือ เยี่ยมมาก ซื้อสองชุด จากร้อยเก้าสิบ เหลือร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมเอ้ยเหลือร้อยเก้าสิบห้าเอ้ย
อืม ห้าสิบเก้า
เหลือร้อยห้าสิบเก้า
สั่งได้ที่ ไลน์ แอท เอ จุดมาริกาด้วยนะครับ
ห้า เอาป๊าป๊ากินโชว์บ้าง
อืม ชิมสิลูก
อือหืออุ้ยเสียงกรอบ ชอบที่เนื้อแน่นน่ะ
อืม
ได้พูดได้ด้วยถูกไหมฮะ
อือฮึ
คือโทรมาสั่งแล้วก็วนรถมารับแล้วก็ออกไปได้เลยทั้งอาหารด้วยถูกไหมฮะ
หรือมาจอดรอ รับได้
อือฮึ อืม ไหนขอติงกาการันตีความอร่อยค่ะโอ้โห เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนี่ไหมฮะ ทอดกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ